สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแม่ปูจะมานี่เลยพอดีมีสับปะรดนะคะเหลือจาก ไหว้ตรุษจีนนะคะแม่ปูก็เลยจะมาทำเมนูนี้เลยนะคะ แกงส้มนะคะ ปลากระป๋องกับสับปะรดนะคะ คนใต้เขาเรียกว่าหยานัดค่ะ แกงส้มปลาปองกับหยานัดนะคะ ลูกชายแม่ปูชอบกินแกงเนี่ยค่ะปลากระป๋องกับสับปะรดนะคะ เดี๋ยว มาแม่ปูมาทำให้ดูนะคะเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจก็จะได้ลองไปทำทานดูนะคะ เป็นแกงส้มใต้นะคะ แล้วก็จะมี นี่ค่ะ พริกแกงใต้พริกแกงส้มนะคะ แม่ปูก็มีขายนะคะพริกแกงส้มกิโลละ180นะคะ แกงส้มใต้นะคะเครื่องแกงนครศรีธรรมราชนะคะ กิโลละ180นะนี่ สนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะ รับรองอร่อย เด็ดแน่นอน แล้วก็นี่ เครื่องปรุงนะคะ ต้องมีกะปิค่ะ อันนี้กะปิเคยอย่างดีนะคะ จากนครศรีเหมือนกันนะคะ กิโลละ200 บาทนะคะ สนใจก็สั่งมาได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปก่อนที่จะ ลงมือแกงกันนะคะ เนี่ยส่วนประกอบหลักๆก็มีแค่นี้ค่ะพริกแกงกะปิเนาะแล้วก็ สับปะรดปลากระป๋องมะนาวเนี่ยแม่ปูเอามาเผื่อไว้ก็คือเพราะว่า สับปะรดแม่ปูเริ่มเหลืองเนาะเพราะว่ามันหลายวันละไม่มีเวลาใส่ตู้เย็นไว้ เพราะนั้นแม่ปูอาจจะเตรียมมะนาวไว้หน่อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติก่อนว่าความเปรี้ยวของสับปะรดประมาณไหนนะคะ ถ้าขาดมันออกหวานไปหน่อยก็เติมมะนาวไปนิดนึงได้นะคะ เพราะว่าแกงส้มสับปะรดมันก็จะออกหวานๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวหั่น ปอกสับปะรดกันก่อนแล้วกันนะคะ เอาถุงมือก่อน ปอกสับปะรด นะคะ แล้วเดี๋ยวแม่ปูจะหั่นให้ดูว่า เวลาแม่ปูแกงอ่ะจะหั่นสับปะรดแบบไหนนะคะ ขอใส่ถุงมือก่อนนิดนะคะเพื่อนๆ สับปะรดกันก่อน สับปะรดออกเหลืองนิดนึงได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าแกงสับปะรดเนี่ยเราจะต้องให้มี รสชาติออกหวานนิดนึง หวานเปรี้ยวนะคะ นี่ค่ะ มันเหลืองแต่ข้างนอกนะข้างในมันยังโอเคอยู่ นี่นะคะ สับปะรดที่ปอกออกมานะคะ เวลาแม่ปูหั่นนะคะ สับปะรดถ้าจะแกงนะคะ ก็จะใช้วิธี หั่นอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเฉือนอย่างนี้เลย นะเราจะได้ชิ้นสับปะรดแบบนี้ เวลาเราใส่ลงไป ในแกงอะค่ะเพื่อนๆพริกแกงนะคะ ก็จะ เข้าในรสชาติของ สับปะรดนะรสชาติของสับปะรดก็จะออกมา เนาะ มันก็จะมีความกลมกล่อมนะคะ สไลด์แบบนี้นะคะ แต่ไม่ต้องบางมากนะ แต่ก็อย่าให้หนามากนะคะ สไลด์ไปแบบนี้เลย ไม่หั่นแบบเป็นชิ้นๆแบบ นะคะ ใช้วิธีการสไลด์นะคะ สไลด์ แม่ปู จะใส่ทั้งสองลูกเลยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวไว้ก็ เสียเนาะเสียดาย ไหว้ตรุษจีนเสร็จแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ไม่มีเวลาทำก็นี่ค่ะ มาทำ เป็นแกงส้มนะคะ จริงๆแล้วเดี๋ยวอีกเมนูหนึ่งที่แม่ปูอยากจะทำให้ดูก็คือ ถ้าใช้สับปะรดนะคะ ก็เป็นเมนู หมูสามชั้นผัดกะปินะคะ ใส่สับปะรดอร่อยมาก เดี๋ยวครั้งต่อไปแม่ปูทำให้เพื่อนๆดูนะคะ โอเค อันนี้ไส้ มันจริงๆก็มีประโยชน์นะคะ นี่หั่นมาก็จะเป็นแบบนี้ สไลด์มาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ปูปอกอีกลูกนึง สับปะรดนี่ข้างด้านนอกแม่ปูล้างมาแล้วนะคะ แต่ทำไมพอเราปอกเสร็จเนี่ยไม่ล้าง เพราะว่า สับปะรดเนี่ยมันมีน้ำฉ่ำอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเรายิ่งไปล้างน้ำเนี่ยตอนเราแกงอะค่ะ มันทำให้น้ำเยอะแล้วก็รสชาติของสับปะรดน่ะมันหายไปนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ อีกลูกหนึ่งก็ใช้แบบเดียวกันเลยค่ะ วิธีการหั่นแบบเดียวกัน สไลด์บางๆ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่บ้านชอบทานกันนะคะ น้องซันลูกชายแม่ปู ก็ ทาน10 ขวบก็ทานแกงใต้ได้ หลายเมนูอยู่นะคะ อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เขาชอบก็คือ แกงสับปะรด ปลากระป๋องนะคะ คือที่แม่ปูใส่ปลากระป๋องเนี่ยบางที เราไม่มีเวลาออกจากบ้าน ไม่มีเวลาไปหาซื้ออาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะปลาทะเล ก็ใช้ปลากระป๋องเนี่ยแหละค่ะ มีติดครัวไว้ โอเค นี่ ได้แล้วพร้อมนะคะ สับปะรดพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการแกงกันนะคะ นี่วิธีหั่นสับปะรดก็คือสไลด์นะคะเพื่อนสไลด์และสไลด์บางๆนะคะไปเดี๋ยวไปดูวิธีทำ ปรุงต่อกันเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการ แกงนะคะ เริ่มได้เลยนะคะเพื่อนนี่เริ่มก็คือนะคะพริกแกงนะคะพริกแกงส้มใต้นะคะเพื่อน แม่ปูก็จะนี่ค่ะ เราตักใส่นะคะ กับปริมาณนะคะของที่เราจะแกง นะคะ กับ แม่ปูใส่ประมาณนี้ นะคะ แต่เดี๋ยวจะออกอีกหน่อยเพราะว่า น้องซันเขาก็จะทานเผ็ดได้แต่ก็ไม่ได้แบบเผ็ดมากเนาะนี่ค่ะ กับตักพริกแกงลงไปนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็กะปินะคะ กะปิ แกงสับปะรดกะปิไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพื่อนใส่นิดนึงนะคะ ถ้าใส่เยอะเนี่ยมันจะทำให้กลิ่นกะปิ สับปะรดกับกะปิมันจะไม่ถูกกันกลิ่นมันจะแรงเนาะ มันทำให้กลิ่นกะปิมันแรงเนาะในแกงจะมีกลิ่นคาวก็ใส่กะปิ นิดนึงนะแล้วก็นี่ นะคะนี่ในหม้อนะคะแม่ปูใส่น้ำเปล่าประมาณ1 ลิตรนะคะเพื่อนเนี่ยก็ตักน้ำ นะคะ ลงไปในพริกแกง ระหว่างนี้เราก็เปิดแก๊สนะคะ น้ำในหม้อแกงอันนี้นะคะประมาณ1 ลิตรนะคะแม่ปูใส่ไปประมาณ1 ลิตร นี่ เราก็ เอาน้ำใส่หน่อยนึงนะคะ กับ เมื่อกี้ใส่พริกแกงเนาะสับแล้วก็กะปิ แล้วก็เพื่อนๆก็นี่ค่ะ บี้บี้ บี้บี้ให้เข้ากัน ส่วน น้ำที่ใส่ไปเราก็เปิดแก๊สตั้งให้น้ำเดือดเลยค่ะ บี้บี้พริกแกง ให้พริกแกงมัน เพราะว่าที่แม่ปูบี้อย่างเงี้ยนะคะ พอเราใส่ลงไปในหม้อนะคะ มันก็จะเข้ากันได้เร็วขึ้นเนาะ แล้วก็ช่วยกัน ก็ช่วยบี้นิดนึง บี้ไปบี้ไปแป๊บเดียวก็เละแล้วอย่างนี้ค่ะอะไรรวมกันละ ระหว่างนี้ก็ เปิดแก๊สรอน้ำ นี่เห็นไหมเลอะ เละแล้วไม่ใช่เลอะ <laughs> เละแล้วนี่ นี่ตักลงไปค่ะ ตักใส่ในหม้อเลยนะคะ นี่ใส่ในหม้อที่เราเตรียมไว้ที่จะแกงนะ แล้วก็ ตักน้ำเดี๋ยวแม่ปูขอหยิบ เอ้ยตะหลิวก่อนนะแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง ได้แล้วนี่ ค่ะ ก็ตักน้ำมา ละลาย นี่ลงไปนะคะ ในชามเมื่อกี้ที่เราใส่เนี่ยค่ะพริกแกงติดอยู่ใช่ไหมก็ละลายน้ำลงไปนะคะอย่างนี้ ก็ คนๆนิดนึงให้น้ำแกง นะคะผสมกัน รอให้เดือดนะคะด้วย ให้น้ำแกงเดือด นะคะ แล้วระหว่างนี้ก็เราก็รอ ให้น้ำแกงเดือดนะคะแล้วก็น้ำแกงเดือดแล้วเดี๋ยวเรา ใส่สับปะรดลงไปนะคะพริกแกงที่เราใส่ลงไปนะคะเนี่ยน้ำแกงก็เดือดนะคะก็หลังจากเราใส่พริกแกงลงไปนะคะก็ ตั้งไฟนะคะให้น้ำแกงนะคะให้พริกแกงเนี่ยเข้ากันให้เดือดให้เดือดเลยนะคะเพื่อนๆ นะให้เพื่อให้พริกแกงอ่ะมันสุกนะคะ ให้เดือดสักพักหนึ่งเลยนะสักพักหนึ่งสักประมาณ 5-10 นาทีนะคะให้เดือดอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ปูให้เดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะเพื่อให้ พริกแกงอ่ะมันสุกเนาะ เพราะพริกแกงใต้นะคะก็จะมี พริก ขี้หนูขมิ้นนะคะ กระเทียมนะคะเกลือ แล้วก็ ประมาณนี้นะคะแกงส้มถ้าเครื่องแกงส้มนะคะเราก็ให้มันสุกให้มันเดือด เมื่อพริกแกงเดือดได้ที่นะคะเพื่อน นะคะเดือดได้ที่ตามที่แบบเราคิดว่าเดือดแล้วเนาะ น้ำแกงเดือดแล้วก็อันนี้นะคะใส่สับปะรดที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะคะก่อนใส่นะคะให้เพื่อนๆนะคะ บีบนิดนึงนะคะบีบให้น้ำสับปะรดเนี่ยค่ะ ออกมานะคะบีบเบาๆไม่ต้องบีบแรงนะคะบีบเบาๆ บีบแค่แบบให้แบบ ให้มีความแบบ น้ำสับปะรดออกมาจากเนื้อสับปะรดนิดนึงนะคะบีบนะคะค่อยๆปล่อยบีบแล้วปล่อยนะ ไม่ต้องบีบแรงนะเพื่อนๆบีบนิดๆให้มัน แบบน้ำสับปะรดออกมาเนาะ แล้วก็ใส่ไป บีบแล้วก็ใส่ไป เพื่อให้น้ำสับปะรดที่อยู่ในเนื้อสับปะรดเนี่ยค่ะ ออกมาความหวานความกลมกล่อมนะคะ ออกมา ใส่ก็บีบ บีบอย่างนี้ก็บีบไปนิดนึง บีบเบาๆนะคะ โอเคแม่ปูบีบเสร็จแล้วนะ บีบเสร็จแล้วแม่ปูก็จะใส่ไปทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆนะใส่ลงไป ที่ใส่สับปะรดเยอะเนี่ยเพราะว่าที่บ้านชอบทานเนื้อสับปะรดเยอะๆนะคะ นี่แล้วก็หลังจากเราใส่ สับปะรดลงไปก็รอให้เดือดอีกครั้งนะคะแล้วถึงจะใส่ ปลากระป๋องนะคะเพราะปลากระป๋องเนี่ยคือมันนิ่มอยู่แล้วเนาะมันมีความสุกอยู่แล้วเราให้สับปะรดสุกนะคะแล้วก็ให้มันเดือดเลยอีกรอบนึงแล้วก็ใส่ปลากระป๋องนะคะเดี๋ยวรอให้น้ำแกงที่ใส่สับปะรดลงไปเดือดก่อนนะคะ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วนะคะที่แม่ปูเมื่อกี้ใส่สับปะรดลงไปนะคะแล้วก็ให้เดือดนะคะ เริ่มเดือดแล้วเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยมันจะมีเป็นฟองๆอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ตักออกนิดนึง ที่แม่ปูบอกว่า พริกแกงใต้เนาะก็คือเราจะใส่เกลือไว้แล้วนะคะและเมื่อกี้เราใส่กะปิลงไป แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งใส่น้ำปลาลงไปนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมรสก่อนเนาะชิมรสชาติก่อน เนาะว่าเป็นยังไงอย่าเพิ่งปรุงรสนะคะ ปรุงรสเนี่ยให้ปรุงตอนที่ เราจะ ยกเนี่ย เห็นสับปะรดไหมคะเดี๋ยวเราจะให้สับปะรดสุกเนื้อสุกกว่านี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยเริ่มเดือดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวให้เดือดอีกสักพักนึงแต่แม่ปูก็ใส่นี่ปลากระป๋องเปิดปลากระป๋องไว้ก่อน อย่าลืมนะถ้าสนใจ พริกแกงนะคะพริกแกงมีทั้งพริกแกงเผ็ดพริกแกงส้มนะคะ พริกแกงเขียวหวานนะคะกิโลละ200ก็ สั่งมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ยังไม่รวมค่าส่งนะคะเพื่อนๆ200นี่อันนี้กะปินะคะกะปิแกงได้ตำน้ำพริกได้นะคะอร่อยมากเคยแท้นะคะ เริ่มเดือดแล้วนะครับ ก็ค่อยๆซ้อนนี่ออกมา นี่เห็นไหม หอมมาก นี่ เดี๋ยวให้สุกอีกนิดนึงให้นิ่มอีกหน่อยนึงนะคะให้รสชาติของน้ำสับปะรดนะคะออกมาเยอะๆนิดนึง มันจะมีความกลมกล่อมเนาะเพราะก่อนหน้านี้ที่แม่ปูก่อนใส่ก็คือแม่ปูจะขยำขยำเนาะน้ำแกงเริ่มเดือดได้ที่นะคะสับปะรดเนี่ย นะคะเริ่ม สุกแล้วนะคะสับปะรดสุกแล้วก็นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็ใส่แม่ปูขอขยับ มากัน นี่ใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะน้ำปลากระป๋องเนี่ยมันก็จะมีความหวานอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็จะไปแม่ปูใส่แค่กระป๋องเดียวก่อนเพราะว่า ถ้าเราใส่เยอะเนาะมันก็จะทำให้น้ำแกงเนี่ยเราข้นนะคะเพื่อนคือถ้าเราแกงแล้วสับปะรดเหลือเยอะนะคะวันต่อไปเนี่ยเราเติมปลากระป๋องลงไปได้ใหม่นะคะเพราะปลากระป๋องมันมีความนิ่มอยู่แล้วเนาะมันสุกอยู่แล้วเพราะนั้นแม่ปูจะเติมแค่กระป๋องเดียวก่อนนะคะ หลังจากเติมปลากระป๋องลงไปนะคะ ก็รอให้เดือดอีกรอบหนึ่งระหว่างนี้เราชิมรสได้เลยนะเพื่อนๆตามใจชอบว่าตอนรสชาติเป็นยังไงเราอยากจะเติมเปรี้ยวเค็มหวานยังไงนะคะ อร่อยอ่ะ แต่แม่ปูจะเติม น้ำปลาลงไปอีกนิดนึงแล้วก็ น้ำมะนาวอีกนิดนึงนะคะ น้ำปลานิดนึง เพราะในพริกแกงอะค่ะที่บอกมีเกลืออยู่แล้ว ตอนปรุงก็ใส่น้ำปลาเพิ่มไปนิดนึง ชิมตามใจชอบเลยเนาะรสชาติความชอบแต่ละคนความอร่อยไม่เหมือนกันเนาะก็ ชิมตามใจชอบได้เลยแล้วก็ แม่ปูคิดว่า จะใส่มะนาวลงไปอีกนิดนึง แต่ความหวานเนี่ย ได้แล้วเพราะว่าสับปะรดแม่ปูมันจะมีความฉ่ำๆนิดนึงแล้วเนาะ เนี่ย มะนาว ใส่มะนาวแค่เสี้ยวเดียวนะคะใส่ลงไป แล้วก็ชิมรสอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า เราจะไม่ได้วางเนาะไม่ได้ไปวางนานแล้วเพราะว่าไอ้ อะไรนะปลากระป๋องอ่ะมันนิ่มอยู่แล้ว อร่อย อร่อยเลิศ อร่อยมาก นะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะนี่ แกงสับปะรดปลากระป๋องนะคะแกงใต้นะคะ ถ้าคนใต้เขาเรียกแกงส้มค่ะแกงส้มอย่านักกับปลาปองนะคะ อร่อยเลิศลองไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่ปูด้วยนะ แล้ววัน คลิปต่อไปแม่ปูก็จะมาทำอาหารนะคะ ให้เพื่อนๆดูกันอีกนะคะ อร่อยมากลองชิมแล้ว แล้วเจอกันค่ะ